โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวถ้วยไก่นะครับ ผมมีไม่เยอะ มีอยู่4ถ้วยนะ ถ้วยอาจจะ มีฝุ่นก่อนนะครับพอดีผมตั้งไว้บนหลังตู้ไม่ลงมานานนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้แข่งไก่แล้วเดี๋ยวพามาดู แต่ถ้วยนะครับ มี4ถ้วย คือที่จริงมีนะครับแต่อยู่บ้าน ลุง มาดูถ้วยแรกกันเลยนะครับ สนามบ่ออิฐแถวบ้านผมนะครับ รายการ15นาที30ดอกได้ที่3ไปนะครับ แล้วก็อันนี้ รายการ15นาที40ดอก อันดับที่3กันสนามบ่ออิฐนะครับ อันนี้รายการ15นาที45ดอกไม่เชียร์ จัดโดยสนามเทคโน คืออันนี้ผมแข่งในซอยบ้านผมนะครับ เป็นรายการชิงวัว แข่งในซอยบ้านผม สุดท้ายอันใหญ่ แข่งรายการ15นาที25ดอก ไม่เชียร์สนามทุ่งบิน ได้ที่2ไปนะครับ จะพาดูนะครับ โอ้ก็ต้องขอ พูดผิดสิ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ Very good.